วัสดีครับ พบกันเนี่ยนะครับทาง Channel Thep 911 Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาคุยเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ iPhone นะครับ Gadget การกินท่องเที่ยวและการช้อปปิ้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีของมาให้ Unboxing นะครับ นั่นก็คือOsmo Pocket 3 ครับ หลังจากที่เราคอยมาได้เป็นเวลา 2 ปีประมาณนี้นะครับPocket 2 นะครับ ก็เรียกว่าผมยังไม่ค่อยประทับใจกับคุณภาพวิดีโอหรือภาพถ่ายสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยากจะให้ทาง DJI เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ที่ว่ามันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ เพราะว่าตัว DJI เขามีความดังอยู่แล้วในเรื่องของโดรนนะครับ แล้วก็กล้อง Action Camera นะครับ อย่าง Osmo Action 4 นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเช่นกันนะครับ และหลังจากดูที่รีวิวหลายสำนักหลายค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยฝรั่งนะครับ มีความมั่นใจว่าตัวนี้นะครับจะคือตัวที่ดีที่สุดเท่าที่DJI เคยทำออกมานะครับ ในสายของการถ่ายวิดีโอนะครับ อย่างพวกเราที่ชอบทำVlog หรือว่าทำเนี่ยครับวิดีโอ YouTube อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับ อันนี้เป็นรูปหน้ากล่องนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าจอนะครับ อยู่ในแนวนอนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมเขาทำเป็นจอแนวนอนนะครับใครที่เคยผ่านตา Pocket 2 อาจจะเป็นเห็นอยู่เป็นแนวตั้งนะครับ โอเคนะครับ ด้านข้างกล่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไร คราวนี้ก็จะบอกพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆของตัว Osmo Pocket 3 นะครับ ของค่าย DJI เขาก็ยังใช้พลาสติกคลุมนะครับ คือเราจะไปเปลี่ยนของกับเขาเวลาซื้อเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าเกิดแกะกล่องไปแล้วนะครับงั้นเขาก็เลยพยายามที่จะไม่ให้ลูกค้าแกะกล่องถ้าไม่มั่นใจก็คืนเต็มกล่องโดยที่ยังไม่แกะเลยนี่ครับก็จะมีตรงนี้คล้ายๆของ Apple นะครับ ก็แกะออกมานะครับ ซิลิคอนเจลดูดความร้อนความชื้นนะครับ วัสดุอิเล็กทรอนิกส์ ตัวนี้เป็นชุด Creator Combo นะครับ คือแบบว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ตัวที่ถูกกว่านะครับ ก็จะได้ไม่จุใจขนาดนี้ก็จะไม่มีกระเป๋านะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนถ้าเป็น creator ที่ชอบทำคลิป YouTube เนี่ย ราคาต่างกันแค่100 ยูโรหรือประมาณ 4,000 บาทเนี่ย คงตัดสินใจซื้อแบบผมเช่นกันครับ นี่ครับก็จะได้เป็นกระเป๋ามานะครับ แล้วก็มี Quick Start Guide นะครับ มาดูในกล่องเลยครับ อันนี้เบามากนะครับ น่าจะเป็นวัสดุอะไรที่ ไม่ได้มีน้ำหนักมาก อ๋อเนี่ยครับ เคสของมันนะครับ ใน Pocket 2 Pocket 3 ก็จะมีเคสอย่างนี้มาให้เช่นกันนะครับ แต่มีความรู้สึกว่า โอ้เคสมันดูบึกบึนขึ้นนะครับ แล้วก็ ด้านในของเคสก็จะสามารถใส่อุปกรณ์เสริมบางอย่างได้นะครับ โอเคก็ มีแค่นี้นะครับ จาก ในกล่องทั้งหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้ ของทั้งหมดที่แถมมาน่าจะ ในชุดคอมโบเนี่ยครับ น่าจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ นั่นก็ได้แก่นี่ครับตัว Osmo Pocket 3 นะครับ เป็น แบตเตอรี่เสริมนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้องให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ ที่มันเจ๋งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็การที่เขามี เรียกว่าไมโครโฟนแบบไร้สายนะครับ จริงๆ DJI เขามีไมโครโฟนไร้สายอยู่นะครับ ก็ แต่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขาให้มาจุใจมากอย่างที่บอกชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ก็จะมีตัว transmission ไมโครโฟนไร้สาย รุ่นใหม่ออกมานะครับ เพื่อมาใช้กับตัวนี้ โดยตรงนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย ก็เป็น น่าจะเป็นแบตเตอรี่เสริมเช่นกันนะครับ และมีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นสายคล้องนะครับ แล้วก็ใครที่ ดูเวลาเขาทำข่าวหรือว่าไปสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเห็นตรงนี้ครับ ก็จะ ติดเพื่อ ลดเสียงลมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็นี่ครับสายหมดหรือยังเอ่ย เยอะมาก อ่ะ สายชาร์จ USB-C to USB-C นะครับ นี่ครับในกระเป๋าก็ มีเท่านี้เรียกว่าใบเดียวครบทุกอย่าง นะครับก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้อย่างที่เกริ่นไว้ ว่าทำไม หน้ากล่องจอมัน วางขวางครับ อันนี้นะครับ ความเจ๋งของ Pocket 3 เนี่ยครับ เราสามารถพลิกเป็น จอขวางและก็จอตั้งได้นะครับ เมื่อพลิกจอปุ๊บ มันก็จะเปิดเครื่องทันทีนะครับ เห็นไหมครับ นี้เราก็ ยังไม่ลง detail นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการ Unboxing ให้ชมกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆที่ เคยมี Pocket 2 หรือ Pocket 1 นะครับ อาจจะอยากจะรู้นะครับว่าหน้าตาของ Pocket 3 เนี่ย กับ 2 มัน ต่างกันประมาณไหน อันนี้คือ Pocket 2 นะครับ เนี่ย 2 นะครับ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีความ หนาเต็มมือมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มจอยสติ๊กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่มอัด นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็มีเขียน Pocket 3 แล้วก็ช่องใส่ ครับ SD card อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ข้างล่างเขียน Osmo แต่ตอนนี้เขียน DJI แล้วก็เท่าที่ทราบนะครับ ก็ตัวเซ็นเซอร์ของ 3 นี่เป็น 1 นิ้วแน่นอนครับ ฉะนั้นไอหัวตรงนี้มันก็ต้องโตขึ้นนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็บ้าเนาะ มี รุ่นหนึ่งมา โชว์ไว้อีกนะครับ อ่ะชมให้จุใจ 1 2 3 นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามีความโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นโตแล้วก็ควรจะมีคุณภาพ หรือว่าความสามารถมากขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปหน้าก็จะเริ่ม ถ่ายทำคลิปถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยครับ ด้วย Pocket 3 นะครับ แล้วก็มาให้ชมกันนะครับว่า คือเท่าที่เห็นคนรีวิวเนี่ย มันเจ๋งกว่า iPhone 15 Pro Max อีกนะครับ ในเรื่องของ การถ่ายวิดีโอนะครับเรื่องรูปถ่ายอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่เรื่องวิดีโอนะครับมันสำคัญนะ เพราะว่าเขาคือ กล้องถ่ายวิดีโอนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ